โอเคฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมไตเกม FIFA Online 3 กันนะครับ วันนี้เราอยู่กับทีมรอยสัก full team นะฮะ เริ่มจากผู้รักษาประตูเป็นทีมฮอเวิร์ดฮะ บอกเลยว่าทุกคนในที่นี้รอยสักสวยงามฮะ ก็ แบ็คขวาแกเกอรี่วานเดอร์วิลฮะรอยสักเขาก็สวยงามเช่นกันนะ เซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นมาร์ตินสเกอร์เทลฮะกับไนเจลเดยองนะฮะ แบ็กซ้ายเป็นเซอร์จิโอลามอสฮะ กลางรับ2ตัวเป็นลาอูลเมเลเลสและ เจอร์แมนโจนส์นะฮะ กองกลางฮะ2ตัวเป็นเชสฟาเบกาสแล้วก็ทิมเคฮิลนะฮะ หน้าเป้าเป็นสลาตันอิบราฮิโมวิชฮะคนนี้ไม่ต้องบอกเรื่องรอยสักเยอะอยู่แล้วฮะ ปีกซ้ายฮะมีปีกตัวเดียวเป็น ลาเวสซี่นะฮะจะเป็นยังไงเราไปดูในเกมดีกว่าครับ
โอเคฮะมาดูในเกมครับ เจอกับแมนยู full team นะฮะ โอเคฮะสลาตันนะโยนมาให้ทีมเคฮิลแล้วทีมเคฮิลเก็บได้ฮะแล้วยิงเท้าขวาเรียบร้อยครับ1-0ทีมเคฮิลฮะ11 นาทีเท่านั้นครับ โหสุดยอดจริงๆ โอเคฮะเราได้อีกแล้วโยนมาให้สลาตันข้างบนมีคนนึงแล้วยิงเรียบร้อยครับทีมเคฮิล2ประตูฮะ นี่ต่อยฟึบหงาย2ประตูแล้วฮะ ดูว่าเราจะได้ประตูที่3หรือเปล่านะ จากรอยสักฟูลทีมนะ โอ้ยเราพลิกสวยอะลาเวซี่หลอกเข้ามา จ่ายเข้ามาให้ลามอสปั่นได้ไหมโอ้โห คิดได้ไงในกว่าลามอสปั่น โอเคแล้วตอนนี้เขาพลาดโอเคแล้วยิงเรียบร้อยฮะ3-0เลยฮะ23 นาทีเท่านั้น โอเคตอนนี้สลาตันโยนมาให้ลาเวสซี่ยิงโอ้โหติดเซฟฮะแล้วยังไงได้อยู่ยิงซ้ำติดเซฟมาลาอุนเมเลเลส โอ้โห เปิดเข้ามา ไม่มีอะไร เอามาดูลูกนี้ชิงกันไปชิงกันมาแล้วโยนมาให้ลาเวสซี่อะลาเวสซี่ เลี้ยงหลอกเข้ามาข้างในฮะแล้วยิงลูกนี้ชนเสาเอาซ้ำไม่ได้เอายังได้อยู่แล้วยิงเรียบร้อยอ้าวเรียบร้อย4-0นะ ครึ่งแรกเท่านั้นปาเข้าไป4ประตูแล้ว เฮ้ยตอนนี้เหมือนเขาเรียกผู้รักษาประตูออกมาแล้วโยนเข้ามาเชสมงเน่งๆอะเรียบร้อยครับ5-0ครับ <coughs> ชิวๆบอกเลย เป็นลูกเตะมุมมาลูกนี้เปิดเข้าไปลาเวซี่เชสฟาบิกาสมง แล้วยังไงยิงติดเชสโอ้โห ทีมเคฮิว มาแล้วลาเวซี่จ่าย เขาได้บุกมั้งแล้วเขาโอ้โหแล้วเขาชิ่งเร็วมาเหมือนเขาทำบอลลั่นไปเองนะฮะ เป็นการบุกครั้งแรกของเขานะครับ <laughs> เนี่ยเราก็ชิงกันไปชิงกันไปชิงกันมาชิงกันไปชิงมาโอเคตอนนี้เราแทงมาหลุดแล้วเราซี่ยิงเรียบร้อยครับ ชิวๆไปเลยนาทีที่89 6-0ครับ ใช่ป่าวะ โอเคฮะ6-0ครับ ยังไงจะได้อีกหรือเปล่าจะได้อีกหรือเปล่า จะได้อีกหรือเปล่ามาแล้วทีมเคฮิลข้างในมีสลาตันโยนเข้ามาสลาตันโอ้โหออก แต่ไม่เป็นไรฮะชนะครับ6-0ครับกับรอยสักฟูลทีมนะฮะ ก็ ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ